สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ไม่รู้ไปไหนก็มาซื้อวัวของเจวิกครับวันนี้เจวิกมีมา 16 ตัวนะครับจากการสอบถามแล้วนะครับ3ไซส์3ขนาดกันเลย
จ้ะ
เป็นบรามัน ลูกผสมสีกันแดงๆเลยครับ
บามันหูสั้น
เอาชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้ค่ะ7ตัว ตัวละ 12,800ค่ะ
ครับ ราคาร้องยกอยู่
จ้ะราคาร้องยก7 ชีวิตนี้
ทั้งหมด 7 ตัว อายุวัวกี่เดือนครับ
ประมาณ7เดือนค่ะชุดนี้
7 เดือนครับพี่น้อง7เดือนขึ้นั้ไป
หูส นๆบามันคัดมาอย่างดีเลย
ครับ คัดมาให้แล้วนะครับ
จ้ะ ได้เสมอดีด้วยค่ะ
นี่ เป็นโทนสีแดงทั้งนั้นครับผม
จ้ะ
บามันโทนสีแดง
แดงเข้มบางตัวทำพ่องัวได้
นี่ อะไรวนไปหน่อยครับผม
ตัวนี้
ลูกวัวอายุ7
ไป
เดือนนะ
จ้ะ
มาลงกันใหม่ๆเลยครับชุดเล็กสุดเนาะ
จ้ะจิ๋วสุด
12,800 คูณ
คูณ7ไปเลยค่ะ
7 เข้าไปนะครับแล้วก็มาต่อรองกันครับสนใจสอบถามก็ มาต่อรองกันนะ ซื้อยกก็ได้ซื้อแยกก็ได้ก็ว่าราคากันไปครับเล็กตามเล็กโตตามโต ชุดนี้ของเจวิกครับ เรื่องกินไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ตัวนี้หนังดีเนี่ย
นี่ตัวนี้หนังดีเขาว่าหนังดีนะนี่ ย่นๆไป ชุดเล็กนะครับ 12,800 7 ตัวครับ
ลบ ลบเร็วลบ
ไล่กันคุณดีซะด้วย ไม่ค่อยจะไป มาขยับมาอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้กี่ตัวครับ
ชุดกลาง
อันนี้กลางนะ
จ้ะ5ตัวค่ะ
ครับ
ตัวละ 15,500 ชุดนี้ประมาณ8เดือนกว่าๆ
อายุวัวประมาณกี่เดือนครับ 5 ตัวนะ 15,500 คูณ
จ้ะ
5 เข้าไปครับ
จ้ะ 15,500
โตขึ้นมาอีกหน่อยครับเป็นชุดกลาง
จ้ะชุดกลาง
ชุดกลางครับผมเป็นโทนสีแดงอีกแล้วชุดนี้ นี่คัดมาโดยเฉพาะเลย อายุ8 เดือนครับส่วนสูง
ค่ะ
เมตร 20ขึ้นแน่นอน
ความสูงน่าจะ115 120ได้ค่ะ
ครับผมนี่แล้วก็ตัวเท่ากันเลย เสมอกันเลยตัวเท่ากันเลยครับ
จ้ะ
ร้อง 15,500
ชุดนี้น่าเลี้ยง จ้ะ
ราคาร้องอยู่ต่อรองได้วนไปนู่นหน่อยครับวนให้ดูหน่อย
อ้าววนเร็ว
นี่
วนวนวน
ดูนะ 15,500 นะพี่น้อง ดูว่า
อันนี้ทำพ่องัวได้เข้ม
ตัวไหนพ่อวัว ตัวนี้ลักษณะ
จ้ะ
ทรงสีเป็นพ่อวัวได้ครับตัวเข้มนี้ครับ
สีมะขาม มะขามเปียก
ก็ประมาณนี้ครับ 15,500
เนี่ยตัวเนี้ยกระบาลกว้างด้วย
ราคาร้อง
จ้ะตัวเนี้ย
มาเน้นตัวนี้หน่อยนี่
จ้ะ
ตัวนี้เขาว่าทรงพ่อวัวได้ใช้ได้
แต่เขาไม่ได้ทำเขาเท่านั้นเอง
ครับผม สนใจก็มาเลือกมาชมครับที่วังประจบครับซื้อแล้วก็
สีเข้ม
ให้เขา ฉีดยาถ่ายพยาธิแทงวัคซีนให้ส่งได้ด้วยเลยครับ
จ้ะ
คารถคาราก็คุยกัน อยู่ใกล้ๆอาจมีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนี่ชุดกลางครับ 15,500 บาทต่อตัวครับผม มาชุดโต
ชุดโต
อายุ
4 ตัว
4ตัวอายุวัว
อายุงัวมี เป็นปีก็มีไม่ถึงปีก็มี
ครับผมแก่
2 ขวบก็มี
แก่แล้ว
อันนี้ถั่วเฉลี่ย 4 ตัวตัวละ16,000ค่ะ
ครับ 16,000นะแพงกว่าชุดเมื่อกี้500แต่ตัวนี้โต
จ้ะ แต่มันหน้าแก่เฉยๆ
แม่อันนี้สุดอันนี้ดีอันนี้เลือกพันธุ์อะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย
อันนี้ จะออกเล่หน่อยๆค่ะ
มีเล่นะครับมีเล่ผสมบรามันนะครับชุดตัวนี้นะ
จ้ะ
มีสายพันธุ์ชาโลเล่ผสมด้วยตัวนี้พิเศษตัวนึง นี่ หมื่นเท่าไหร่นะ
16,000 4 ตัวค่ะ
16,000ครับคูณ 4เข้าไปนี่ตัวนี้โต
จ้ะ โตค่ะตัวนี้ได้2 ขวบ
ครับ
อันนี้ก็ปีกว่าแล้วก็มีรอด
โอ้โห วัว10 เดือนขึ้นนะ
จ้ะ
อันนี้หน้าไทย
หน้าแก่
แก่ๆนี่อันนี้โตสุดครับ
จ้ะ
วนอีกทีครับ อันนี้เป็นติดชาโลเล่
จ้ะติดเล่ตัวหนึ่ง
ครับ
เล่มั่น เอาเร็ววนเร็ววน เนี่ยตัวนี้สวย
นี่แยกกันดู
ออกเล่ออกบีทมาสเตอร์หรือยังไงเนี่ยค่ะตัวนั้นอะ
หรือจะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว
จ้ะ
ถ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวเดียว17,000
นี่ 17,000 นะครับแพงกว่ากัน1,000
จ้ะ จ้ะ
เอาพิเศษไปเลยตัวนี้ถ้าใครอยากได้ ติดชาโลเล่หรือติดบิ๊บมัตเตอร์อะไรก็มาเลือกเอาไปเลยครับตัวนี้ครับ
จ้ะ
ราคาว่ากันตัวเดียวก็ขายนะ
ตัวเดียวก็ขายแยกหมดค่ะ
แต่จะให้ดีก็ยกก็ดีครับจะได้ครบชุดไปเลย
ยกถั่วเฉลี่ยไปแค่16,000 เองเนี่ย
จะได้ถู
ใหญ่เล็ก
กลงมาอีกครับกำไรก็ได้เยอะเหมือนกัน
มันสูงความสูงได้เสมอกันด้วยค่ะ
เสมอกันครับ
ค่ะ
นี่คัดมาให้เสมอกันเปี้ยเลยไม่มีหลอกมีหลอนกันครับเล็กตามเล็กโตตามโตมีลายด้วยเอาลาย
สนใจแอดไลน์ได้นะคะดูตัวจริง 0993789603 ค่ะ
อ้าวเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
จ้า
add ไลน์ได้สนใจก็
ดูตัวจริงได้เลยนะคะ
ดูรูป ดูคลิปได้
ได้ค่ะ
ถ่ายให้ได้หมดทุกอย่าง
จ้า
ค่ารถค่าราก็มาคุยกัน
ดูแข้งขาลึงแรงดูได้หมด
ครับ นี่ครับ พร้อมนะครับพร้อมให้ดูนะครับ
จ้า
<laughs> ไม่มีปกปิดอยากดูตำหนิดูอะไรดูตรงไหน
จ้า
add ไลน์หาเจวิกเขาได้เลยแล้วก็มาดูกันนะครับอันนี้ไว้เท่านี้นะครับนี่ของเจวิกนะครับ มาชมของลุงดาวอีกชุดหนึ่ง อันนี้กี่ตัวครับลุงดาว
มี13ตัวครับ
อันนี้13
ครับวิธีใหญ่ๆล่องตัวละ13,500ครับ
มาดูนะ 13,500 นะใหญ่ๆนะเล็กๆก็
ครับถ้ายกล่องตัว2,500ครับ
ยกร้อง 12,500
ครับ
นี่
12,500
12,500 บาทอันนี้ก็เล็ก
ค่าตัวละ 3,000 ครับ
ถ้าคัดเอา 13,000 ครับ นี่อยู่ข้างคอกเจวิกนะครับสนใจก็มาเลือกมาชมกันครับ
ตัวใหญ่ๆนะคัดได้
อ่ะ นะเบอร์ใหญ่นะครับ
ลอง 3,000
นี่ 13,000
ถ้ารวมลองตัวละ 2,500
ครับถ้ารวมนะ ถ้ารวมยกไปเลย 12,500 ครับผมอ่ะชุดนู้นนะ
ยังต่อรองได้นู่นตัวละ 11,500 ครับลอง
ชุดนี้ 11,500 ชุดนี้ 11,500 นะครับมี1 2 3 4 5 ตัว 6 ตัวนะ โอเคนี่ของลุงดาวนะครับ เจ๊ยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพครับ บางวันก็สวยบางวันก็ไม่สวยนะ สำหรับวันนี้พิจารณาเองนะครับนี่ชุดนี้ <laughs> วัวสวยปากน้ำโพ1 2 3 4 5 6
6ตัว
ครับ
มันจะมี4ตัวโก
ครับ
อันนี้คู่เล็กก่อน
มีคู่เล็กนะ
คู่เล็กเนี่ย
ตัวนี้นะ ตัวกลางไม่ใช่
นี่ ตัวเดี๋ยวนะ
คือ ตัวขาวตัวนี้
เนี่ยตัวขาวตัวนึง
ครับ
อันนี้งัวสวยปากน้ำโพ
กับตัวนี้
ไอ้นี่งัวแก่ปากน้ำโพ
<laughs> งัวแก่
จ้ะคู่นี้ตัวละ 9,500
19,000 2 ตัว
จ้ะ 19,000 2 ตัวจ้ะ
19,000 นะครับ2 ตัวนี้ครับอายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
ไอตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 4-5 เดือนไอ้นี่น่าจะเกิน
ครับ ครับผม
จ้ะคู่นี้แหละ 19,000 2 ตัว
ครับผมครับผม
สวยตัวหนึ่งแก่ตัวหนึ่ง
19,000 ต่อรองได้
แล้วก็มาไอ้4ตัวใน
4 ตัว
4ตัวในนี้
ครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่4 ตัวนั้น
ไอชุดนี้น่าจะประมาณ7 เดือนโก
ครับผม
ตัวละ 11,500
โตกว่า
ใช่ตัวกว่า
แต่ โอ้โหโตกว่านะครับนี่ครับ
ใช่
ร้อง 9,500 กับร้อง 11,500 นะ1
ใช่ใช่
2 3 4 อายุวัว
ต่อกระจุยเลยคู่เล็กอะขายได้
ต่อได้เลย
จ้ะ1 ตัว
ขอให้ต่อ
1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว
ครับผม
มีติดเล่ๆตัวหนึ่งโก
ตัวนู้นเป็นเล่ๆนะวนให้ดูหน่อยครับวนให้ดูหน่อย
จ้ะ เดี๋ยวนี้วน
ไล่วนหน่อยมีเล่ๆตัวนู้น
ติดเล่ๆตัวหนึ่ง
ครับ 11,500 นะครับชุดนี้1 2 3 4 ตัวนู้น
เดี๋ยวหนูแยกออกไปนู้น อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กไปนี่นะนี่นะเล่ๆเป็นแบบนี้นะ
จ้ะ เล่ตัวนี้
ครับ
ลึงจะน้อยหน่อยนึงมันหนาวโก
ครับมันหนาวหดนะ
ใช่
<laughs> มันหด
มันหดเนี่ย 1,500
<laughs> นี่
จ้ะ
11,500 ครับนี่ก็ 11,500 ครับ4
ใช่
ตัว
4ตัว
ขอให้ต่อรอง
แต่ถ้าตัวเล็กตัวเดียวตัวนั้นน่ะ 8,500 โกตัวขาวน้อยอ่ะใช่
ตัวขาวนะ ตัวขาวตัวเดียว 8,500 พิเศษไปเลย
8,500
นี่
แม่มันหนีตามชู้
ครับ ใครสนใจก็มาดูที่คอกเจ๊ยุ้ยนะครับ3คอกเขาอยู่เรียงกันเลยมีเจวิกแล้วก็ลุงดาวแล้วก็เจ๊ยุ้ย
ใช่ ใช่
มาชุดนี้
ชุดนี้ อายุเพิ่มขึ้นไปหน่อยนึง
ครับ
8 เดือน 9 เดือน
ครับ
ชุดนี้2 4 6ตัว
ครับ
ตัวละ 14,000
14,000
จ้ะ
อยู่โตๆไปเลย
ใช่ตัวโต
6 ตัวครับ
6ตัว ที่มันไม่แดงเพราะว่ามันเป็นงัวที่บ้าน จ้ะงัวนครสวรรค์
เป็นงัวนครสวรรค์นะแบบนี้นะไม่ใช่ลูกอีสานนะลูกนครสวรรค์นะลูกภาคกลาง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ นี่เลยตัวละ 14,000 6 ตัว
ครับต่อรองได้เยอะไหม
ใช่ได้ค่ะโกราคาก็ยังลดหย่อนได้บริการก็เหมือนเดิม
มีอะไรบ้าง
อันดับแรกใกล้ไกลถ้าใกล้ส่งฟรีถ้าไกลเติมน้ำมันแล้วก็ช่วงนี้ฝนด้วยหนาวด้วย
ครับ
วัคซีนถ่ายพยาธิบำรุงก็ยังคงเหมือนเดิมโอ้
มีให้เหมือนเดิมครับ
จ้ะ
มาดูขอชมอีกทีนึงชุดนี้ 14,000 ไล่มาอีกทีครับ
ใช่เดี๋ยวหนูไล่วนฮะ
ชุดนี้น่าสนใจนะชุดนี้เลี้ยงแล้วมีกำไรแน่ครับพี่น้อง
14,000 นี่
14,000 ยังไม่ได้ ยังไม่ใช่เอาเลยนะต่อได้ด้วยนะ
จ้ะราคายังลดหย่อนได้โก
ต่อรองกันได้ครับเบอร์โทรครับ
0878408549
ครับผมอย่าลืมนะครับทีมงานเจ๊ยุ้ยเจ๊วิกแล้วก็ลุงดาวอยู่ประจำที่ตลาดวัวเราครับผมสนใจมาเข้ามาเลือกมาชมได้เลย
จ้ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
จำเบอร์ไว้ให้ดีครับผม หรือไม่มั่นใจก็โทรเข้ามาก่อน
แอด
โทรมาสอบถามได้ก่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับวัวลูกเลี้ยง ไม่รู้ไปไหนก็มาเที่ยววังประจบครับลูกเลี้ยงมีอยู่ทุกวันมาได้เลย
ฝั่งนู้นยังตีกันอยู่เลยนะ ยังตีกันอยู่เลยนะ